วันเกิดอยากได้อะไรคะ
ไม่อยากได้อะไรฮะอยากได้ใจ
สงสัยจะดูละครน้ำเน่ามากไปหน่อย
นั่นสิฮะ แต่ที่พูดนะจริงๆนะ
คุณออสมีน้องสาวและมีพี่ชายกี่คนคะ
มีพี่ชายก็มีพี่รุธคนเดียวฮะ
น้องสาวคุณออสคงสวยน่าดูท่าทางคุณหวงหวง
เอ๊ะผมดูมาตั้งนานยังไม่เห็นสวยเลยนะ
ไปว่าน้องเขา
อ้าวจริงๆ
กระเป๋าใบนี้สวยนะคะ
ถ้าสนใจได้เลยนะฮะ มากระเสียพ่อค้าที่ดินไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่สนหรอกค่ะ ซื้อเองได้
ขอบคุณฮะ
<laughs> จะแต่งตัวยังไงดีนะ ไปงานวันเกิดคุณ
ยังไงก็ได้ ยังไงก็สวย
ความรักทำให้คนตาบอด
ก็สงสัยจะจริงอีกเหรอฮะ
<laughs> ชักเขินๆแล้วสิคะ ที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับครอบครัวคุณเนี่ย คุณกลับไปก่อน
อ้าวทำไมล่ะฮะ
ก็บอกว่าให้กลับไปก่อนก็กลับไปก่อนสิคะ
ไม่เอานะนี่ผมไม่เข้าใจนะ
อืม ฉันมีธุระ
ธุระอะไร
<laughs> อ้าวบอกก็ได้ จะซื้อของขวัญให้คุณน่ะ
ขอโทษ ผมไปด้วยก็ได้นี่
ไปด้วยไม่ได้ค่ะ มันไม่ถูกต้อง กลับไปก่อนนะคะ
เออ โอเคฮะ ไปเจอกัน
ค่ะ
อืม
เฮ้ย เขานัดฉันน่ะ
แต่เช้าเลยเหรอ
เขามีปัญหาครอบครัวแม่เขาไม่ค่อยชอบฉันเลย
เหรอ เอ๊ะแต่แม่เขาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขานี่นาพิน
แม่เขามีอิทธิพลในบ้านมากยังไงยังไงเขาต้องแต่งกับคนที่แม่เขาเลือกให้อยู่ดีอ่ะ
เหรอ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เออ พินที่รัก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายเนี่ย เขาจะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจ เพราะว่าเขาจะต้องมาเป็นผู้นำเราในอนาคต เขาจะต้องปกป้องเราได้ และเขาจะต้องกล้าหาญแล้วก็เข้มแข็ง เข้าใจ
<sighs>
นี่ คนเราเนี่ยนะ จะต้องเป็นตัวของตัวเอง จริงไหม
ดูเธอพูดจาจริงจังจังเลยเช้าเนี้ย
อ้าว
ไม่เอาละเดี๋ยวฉันกลับบ้านดีกว่า แล้วยังไงยังไงถ้ามีผลอะไรคืบหน้าฉันโทรบอกแล้วกันนะ
อ่ะ
ฉันไปละ
โชคดี
อืม
แล้วเจอกัน
Can you see I love you อืมได้ Can you see I love you I love you
แหมร้องเพลงฝรั่งซะด้วย
อืม อืมแต่เช้าเลยนะเกลียง
เปล่าครับ
ติดอ่างเลยไงฮะ
ถอนสักหน่อยก็ไม่ติดแล้วครับ เอ๊ะ แปลกประหลาดมหัศจรรย์ เอ๊ะไม่คุณแดงไม่ดุเลย หรือว่าเรา ไม่สบาย ไม่เนี่ย หรือว่าเมา เออใช่สิเหล้าฝรั่งมันแรง อืม
วันนี้กาแฟใส่น้ำตาลหรือใส่เกลือครับ มันยังไง นั่นสิ มันยังไงเนี่ย